สวัสดีครับผมสายตี music ครับ อยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อนะ ผมได้งาน มือสองสวยๆมาฝากเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> นี่ Jagand นะครับผมสวยมาก สวยสวยตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มเลย เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน เดี๋ยวลองเล่นเสียงกีตาร์ให้ฟังก่อน ว้าว โอ้แจ๋วน่าเล่นตัวเนี้ย คือจริงๆไซส์ 40 อ่ะมันกำลังพอดี อย่างผมสูง 165 ผมเล่น เนี่ยทรง OM เล่นได้ทั้งวันเลย มันไม่เมื่อยแขน ว้าว เสียงดีมาก แจ๋ว touching ดีด้วย โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ขึ้นสายเบอร์ 10 ให้นะ สวย สวยมาก มันทำ <coughs> รูปทรง OM มาสวยมากเลย คล้ายๆกับพวกมาตินนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น Jagand JF 15 นะครับผม มือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผม สวย ตัวนี้สวยเลย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูสภาพกันต่อเลยนะครับผม ไล่จากหัวเลยแล้วกัน ผมว่าคนเล่นน่าจะรู้กันแหละนะครับผม หัวสวยนะครับผม ด้านหลังลูกบิดวินเทจ เหล็กครอบ ตรงข้อก็จะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปก็ตามกาลเวลา แต่ก็ไม่เยอะครับผมไม่เยอะ ลูกค้าดูตามคลิปนี้ด้วยไปด้วยเลยนะครับผม นี่โรสวูดสวยมาก ไม้ด้านหลัง ตรงนี้น่าจะเป็นคราบมั้งพอดีเพราะว่าผมยังไม่ได้ขัด เดี๋ยวก่อนส่งเดี๋ยวผมขัดให้นะครับผม เล็กๆน้อยๆทั่วไป อุ้ยลายไม้สวยมาก ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มเลย ถ้าใครเคยเล่นมอริสพวกอะไรวะ F20 อ่ะเนี่ยเนื้อเสียงเดียวกันเลยนะครับ ข้างหลังแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยด้านข้างนะครับผม อ่ะข้างๆ ตัวนี้สภาพดีนะครับ ด้านหน้าสวย ประมาณนี้นะครับผมเต็มที่ก็เป็นพวกตรงนี้อาจจะช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปก็ตามกาลเวลาของเนื้อไม้ที่เขาใช้งานมานะครับผมเล็กๆน้อยๆทั่วไป อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวก็เป็นประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เล็กๆน้อยๆ โอเคทัชชิ่งไม่ต่ำมากไม่สูงมากจนเกินไปกำลังพอดีนะครับผม ตัวนี้ใครอยากให้ติดภาคไฟฟ้าเพิ่มก็ได้นะ ภาคไฟฟ้าตอนนี้ราคามันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ550นะครับผมก็เพิ่มอีก550จริงๆมันมีตัวถูกอ่ะมันมีตัวถูกตัวละ300กว่าบาทก็มีแบบเป็น LC5 แต่ถ้าเล่น ถ้าให้ติดภาคไฟฟ้าอยากให้ขยับอีกนิดนึงเล่นแบบใช้ Fishman ตัว Sonic Tone ที่ติดตรง Sound Hole หรือไม่ก็ติดตรงนี้เล่น Fishman ไปเลยคือตัวถูกก็มีแต่ใครอยากได้ตัวถูกก็เพิ่มอีก300แต่ถ้าใครอยากได้ดีๆหน่อยก็ใช้พวก Fishman ไปเลยก็เพิ่มอีก550นะครับผมอันนี้คือราคาที่เราติดตั้งให้ไฟฟ้าเพิ่มอีก550นะครับสำหรับตัวถูกผมไม่แนะนำให้แล้วกันแต่ถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มอีกแค่300พอโอเคก็ตัวนี้ขนาด40นิ้วเป็นทรง OM ลายไม้สวยมากเลยตัวนี้ผมให้ไปอยู่ที่ 3,500 แล้วกันนะครับผมโอเค เสียงดีนะ แล้วไม้สวยด้วย ราคาอยู่ที่ 3,500 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำแต่ค่าส่ง250 บาทนะครับผมส่วนที่เหลือก็จ่ายหน้าบ้านได้เลยท่านใดที่เจอใน YouTube ก็สามารถทัก add ไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับผมถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้ตัวนี้สวยมากเลยอยู่ไม่นานนะบอกไว้ก่อนใครพลาดนี่ถือว่าเสียดายราคานี้ถือว่าคุ้มมาก 3,500 ครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยนะโอเคขอบคุณมากครับ